สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในหน่วยการสื่อสาร สัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการสื่อสารกันค่ะ การสื่อสารเกิดขึ้นได้อย่างไร การสื่อสารคืออะไร การสื่อสารมีอะไรบ้าง เรามาหาคำตอบจากคลิปการเรียนรู้นี้นะคะ เช่นเคยค่ะ ไปพบกับคำถามก่อนการเรียนรู้กันค่ะ ข้อใดไม่ใช่เครื่องมือสื่อสารกอไก่ ขอไข่ คอควาย ลองเดาคำตอบกันดูนะคะเด็กๆ แล้วเรามาเฉลยในท้ายคลิปการเรียนรู้กับคำถามหลังการเรียนรู้กันค่ะ และเช่นเคยค่ะ คุณครูมีเพลงโทรศัพท์มาฝากเด็กๆกันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
กริ๊งกริ๊งกริ๊งนั่นเสียงโทรศัพท์ดัง กริ๊งกริ๊งกริ๊งฉันยืนขึ้นรับทันใด กริ๊งกริ๊งกริ๊งนั่นเสียงโทรศัพท์ดัง กริ๊งกริ๊งกริ๊งฉันยืนขึ้นรับทันใด โลกนี้ช่างสดใส ถึงอยู่แสนไกล ก็เหมือนใกล้กัน กริ๊งกริ๊งกริ๊งนั่นเสียงโทรศัพท์ดัง กริ๊งกริ๊งกริ๊งฉันยืนขึ้นรับทันใด กริ๊งกริ๊งกริ๊งนั่นเสียงโทรศัพท์ดัง กริ๊งกริ๊งกริ๊งฉันยืนขึ้นรับทันใด โลกนี้ช่างสดใส ถึงอยู่แสนไกล ก็เหมือนใกล้กัน
การสื่อสาร มนุษย์เริ่มเรียนรู้ที่จะใช้การสื่อสารมานานก่อนที่จะมีเทคโนโลยีทันสมัยเข้ามาแทนที่ โดยเริ่มจากภาษาท่าทาง การออกเสียง และพัฒนาขึ้นมาเป็นการใช้สัญลักษณ์ และอีกหลายก้าวสำคัญที่มีส่วนทำให้มนุษย์ของเราเชื่อมโยงถึงกันทำให้เกิดรูปแบบของสังคม แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ ก่อกำเนิดเป็นอารยธรรม ดำรงเผ่าพันธุ์มาจนถึงทุกวันนี้ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการสื่อสารของยุคต่างๆนะคะ แบบเข้าใจง่ายๆ เราจะแบ่งได้เป็นตามลำดับดังนี้ค่ะ การพูด สัญลักษณ์รูปลิ่ม นกพิราบสื่อสาร โทรเลข โทรสาร โทรศัพท์ วิทยุ โทรทัศน์ วิทยุสื่อสาร คอมพิวเตอร์อเนกประสงค์ เครือข่ายคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล จดหมายอิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมล โทรศัพท์มือถือ เครือข่ายที่เชื่อมต่อกันทั่วโลก World Wide Web สมาร์ทโฟน บริการส่งข้อความหรือ SMS แชทแอปพลิเคชัน หรือโปรแกรมแชท เครือข่ายสังคม Social Networks เครือข่ายไร้สาย Wi-Fi MSN Messenger Facebook YouTube Twitter WhatsApp Instagram แอปพลิเคชัน LINE ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวิวัฒนาการความเป็นมาลำดับของการสื่อสารต่างๆนะคะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ต่อไปเป็นคำถามหลังการเรียนรู้ค่ะ คำถามหลังการเรียนรู้ ข้อใดไม่ใช่เครื่องมือสื่อสาร กอไก่ ขอไข่ คอควาย เด็กๆคิดว่าคำตอบที่ถูกต้องคือข้อใดคะ และคำตอบที่ถูกต้องของคำถามนี้ก็คือข้อ กอไก่ ภาพติดผนัง ไม่ใช่เครื่องมือสื่อสารค่ะ เด็กๆคนไหนตอบถูกบ้างเอ่ย เก่งมากๆเลยนะคะเด็กๆ ปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ ค่ะ สำหรับหน่วยการสื่อสาร เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับความเป็นมาของการสื่อสาร การสื่อสารแต่ละยุคแต่ละสมัย ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน ว่ามีการพัฒนามาอย่างไร เด็กๆได้เรียนรู้ในคลิปนี้แล้วนะคะ สำหรับคลิปการเรียนรู้ครั้งหน้า เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรนั้น มาคอยติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปการเรียนรู้หน้านะคะ สวัสดีค่ะ